ลูกน้อยลิ้นเป็นฝ้าขาวให้คุณแม่ทำแบบนี้ ให้ใช้ผ้าที่สักๆนิดนึงนะคะจะเป็นผ้าก๊อซก็ได้นะคะ หรือผ้าอ้อมที่สักๆเนี่ยชุบน้ำต้มสุกที่อุ่นๆนะคะ แล้วก็ทำการเช็ดบริเวณลิ้นของลูกกับพุงแก้ม แล้วก็บริเวณเหงือกของลูกที่ฟันยังไม่ขึ้น แนะนำว่าให้ใช้น้ำอุ่นๆด้วยนะคะ จะช่วยเช็ดคราบนมที่ติดอยู่ที่ลิ้นที่ติดอยู่ที่กระพุ้งแก้มของลูกนั่นเองค่ะห้ามคุณแม่หรือคนโบราณเนี่ยใช้ปัสสาวะของลูกมากวาดลิ้น เพราะบางคนบางครอบครัวนะคะ ยังมีความเชื่อว่าถ้าลูกลิ้นเป็นฝ้าขาวเกิดจากการกินนมเนี่ยต้องใช้ปัสสาวะของลูกกวาดลิ้นเท่านั้น โอ้นั่นคือเชื้อโรคเต็มๆเลยนะคะ เพราะปัสสาวะเราก็มีเชื้อแบคทีเรีย มีเชื้อโรคปนนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามเด็ดขาด ควรที่จะเช็ดทำความสะอาดลิ้นหรือช่องปากของลูกเนี่ยค่ะ อาจจะเช้าเที่ยงเย็นก็ได้นะคะ ไม่ต้องเช็ดหลังกินนมทันที เดี๋ยวลูกมีอาการคลื่นไส้อาเจียนออกมานะคะ อาจจะเช็ดช่วงท้องว่างๆ อาจจะก่อนจะกินนมก็ได้นะคะ หรือว่ากินนมอิ่มแล้วเว้นไปสัก1ชั่วโมงอาจจะเช็ดช่วงก่อนนอนก็ได้นะคะ แนะนำว่าเช็ดเป็นประจำทุกๆวัน วันละ 2-3 ครั้ง โดยเฉพาะลูกที่กินนมผสมควรจะเช็ดอย่างยิ่งนะคะ เพราะทำให้ลิ้นเป็นฝ้าขาว แต่เด็กที่กินนมแม่ล้วนไม่จำเป็นต้องเช็ดก็ได้นั่นเองค่ะ